คุณผู้ชมค่ะความสามารถของอีกหนึ่งสาวโอ้โหต้องยอมรับเธอคนนี้จริงๆลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะไม่ว่าจะร้องจะเต้นจะแรปเป็น
อืม ค่ะ
commentator รวมไปถึงล่าสุดยังเป็นกรรมการในเวทีแฟชั่นระดับโลก
เหรอ
อย่าง ANDAM Fashion Award 2021 คือเวทีนี้นะคุณผู้ชมเขาเฟ้นหาดีไซเนอร์หน้าใหม่มาประดับวงการที่มีมาอย่างยาวนานกว่า
ค่ะ
31 ปีแล้ว
อืม
ซึ่งลิซ่าเองเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในกรรมการนะคะนอกจากจะมีลิซ่าแล้วก็มีคนดังอย่างคริสลีนักร้องชาวจีนแล้วก็นักออกแบบชื่อดังมาร่วมเป็นกรรมการอีกคับข้างเลย
ค่ะ โอ้
ซึ่งการตัดสินในรอบ final เนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะและไม่ต้องแปลกใจไปว่าทำไมเขาถึงเลือกลิซ่ามาเป็นกรรมการเวทีแฟชั่นเก่าแก่ของเมืองน้ำหอม
ค่ะ
คือต้องบอกว่าผลงานด้านแฟชั่นของลิซ่าก็เป็นที่ประจักษ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของก่อนหน้านี้ที่ถูกเลือกให้เป็น Global Brand Ambassador ของ MAC เครื่องสำอางแบรนด์ดัง
โอ้โฮ
ค่ะ
รวมไปถึงแฟชั่นแบรนด์หรูสัญชาติฝรั่งเศสอย่างเซลีนอีกด้วยนะจ๊ะ
นี่ไง ค่ะ
ยอดขายถล่มทลาย
คือเขาก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่นะคะแล้วก็เราต้องภูมิใจนะคะเพราะว่านี่คือผู้หญิงไทยสาวไทย่นะคะแล้วน้องลิซ่าก็เป็นคนน่ารักด้วยนะคะก็ support และเชียร์ตลอดไปเลยค่ะ
ใช ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
ตัวแทนหมู่บ้านของฉันสุดยอดไปเลย
อืม